การติดตามไล่ล่าตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดซึ่งจนถึงวันนี้แล้วนะครับก็ถือว่าเข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้ได้ทำการตรวจเช็คโรงแรมและรีสอร์ททุกแห่งกว่า100แห่งในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับ วันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ของการติดตามค้นหาตัวนายชวลิตอายุ 37 ปีหรือว่าเสี่ยแป้ง นาโหนดหลังจากที่หลบหนีออกจากการคุมขังของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเมื่อกลางดึกวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์และเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวเสี่ยแป้งและบุคคลที่พาหนีอีก2คนได้ ขณะที่ตำรวจภูธรภาค 8 ภาค 9 ตำรวจภูธรพัทลุงและตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชยังได้วางแผนสืบหาข่าวแหล่งกบดานของกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมกระจายกำลังเข้ากดดันหลายพื้นที่ในจังหวัดพัทลุงตามเส้นทางที่ปรากฏให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวของรถทั้ง 3 คันและมีการประสานกับตำรวจใน 11 อำเภอในจังหวัดพัทลุงให้ทำการตรวจเช็คตามโรงแรมรีสอร์ทกว่า 100 แห่งในพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบรายชื่อผู้เข้าพักที่อาจมีกลุ่มของผู้ต้องหาแอบซ่อนอยู่ ขณะที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์มีคำสั่งย้ายนายณรงค์หนูคงผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชและนายภูชนะฮิรันรัตน์ผู้อำนวยการส่วนควบคุมของเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชไปปฏิบัติราชการที่กรมราชทัณฑ์ ส่วนผู้คุมราชทัณฑ์2รายผลัดกลางวันที่รับหน้าที่เฝ้านายชวลิตในคืนที่เกิดเหตุก็ถูกย้ายไปที่เรือนจำอำเภอเบตงฐานปล่อยปละละเลยทำให้ผู้ต้องขังรายสำคัญหลบหนีเบื้องต้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งหากพบเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เอื้อประโยชน์กับผู้ต้องขังคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยจะดำเนินคดีทางอาญาด้วย ส่วนทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมที่จะตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชมีส่วนช่วยให้เสี่ยแป้งหลบหนีไปด้วยหรือไม่โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าจะมีการไล่ไทม์ไลน์ในการเกิดเหตุรวมทั้งสาเหตุที่แพทย์ได้ทำการเลื่อนนัดเบื้องต้นทางจังหวัดจะเป็นผู้ดูแลเนื่องจากว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ในส่วนกลางก็จะทำหน้าที่เพียงกำกับดูแลและสื่อสารความคืบหน้าเท่านั้น